ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ วันนี้บ่าวแอมเราทงสิบห้าเดินทางไปติดตามตัวเลขกับพ่อกาฬสินธุ์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะหรือว่าคุณพ่อขันเทพของเฮาครับ มื้อนี้ครับโค้งสุดท้ายพอดีเนาะครับท่านผู้ชมบ่าวแอมเราทงนี่ได้โทรไปติดต่อ กับพ่อกาฬสินธุ์ครับเพิ่นกำลังทำพิธีขอเลขกับ องค์เทพล่ะครับอยู่ในวัดครับท่านผู้ชมเนาะอยู่ในวัดหม่องคุณพ่อเคยทำพิธีเอาเลขกับเพิ่นล่ะครับท่านผู้ชม งวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี่ครับ ได้เลขสามตัวสองตัวมาฝาก เอฟ ซี เนาะสิเป็นตัวไหนครับ ไปรับชมรับฟังกับพ่อกาฬสินธุ์ของเฮากันครับ ครับสวัสดีครับคุณพ่อกาฬสินธุ์สวัสดีครับ
ครับ
ผมบ่าวแอมเลาะทงครับคุณพ่อ
ครับผม
ได้ยินเสียงชัดเจนบ่ครับคุณพ่อ
ชัดอยู่ครับชัดเจนอยู่
ครับผมอุ้ย เอฟ ซี ถามหาครับคุณพ่อ อันงวดนี้คุณพ่อนั่งสมาธิหรือบ่ครับพ่อกาฬสินธุ์
ก็นั่งหลายหลายรอบแล้วก็ช่วงนี้เดี๋ยวนี้ละก็คือว่าฮอด ที่ ที่องค์เพิ่นประทับอยู่อยู่เดี๋ยวนี้แหละเพิ่นหลังเขา
ตอนนี้อยู่หลังเขาบ่ครับนี่คุณพ่อ
ครับผมผมผมก็อยู่นาองค์เจ้าปู่คนนี้แหละครับผม
ตอนนี้บ่ครับ
องค์เทพคนนี้แหละครับ
ตอนนี้อยู่หน้าอยู่หน้าองค์เจ้าปู่เลยบ่ครับนี่
ครับ ครับผมผมขึ้นมาฮอดเมื่อกี้นี่แหละมาเรียนกับโทรมาพอดีครับผม
ครับผม
ครับ
อืม อัน เฮ็ดทำพิธีเอาเรียบร้อยแล้วบ่ครับ
ยังครับท่านบ่ท่านบ่ท่านทำพิธีแล้วผมก็จะมาขอเพิ่นโค้งสุดท้ายนี่แหละครับเมื่อนี้ละครับผม
อืม เอาเอาคุณพ่อขอเลยครับ
มันจะได้ตัวเดียวกันบ่ประมาณนี้ไหมครับผู้สิให้ตัวเดียวกันอีกบ่ประมาณนี้ครับผม
ครับครับคุณพ่ออั่นขอเลยครับให้เอฟ
อง ครับ
ซี เลย
เอาเลยนะครับเนาะ
ครับผมครับผม
ครับ เด้อที่เด้อ ข้างล่าง เก้าแปดเด้อเก้าแปด
เลขล่างเก้าแปดเนาะครับเนาะ
ครับผม อ่าเลขข้างบน
คุณพ่อขอเรียบร้อยแล้วแม่นบ่ครับนี่
ผมขอแล้วจะว่ารอบนี้ผมจะมา โค้งสุดท้ายว่าหาปูว่าย่ำปูอีกเพิ่นสิให้ตกเก้าบ่ประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ครับ ที่ปูให้มากกับองค์เจ้าเทพเพิ่นให้มากกับ ที่เพิ่นให้มากกับคือ แปดเก้าครับ
แปดเก้าหรือเก้าแปดครับ
เก้าแปดนะครับกลับออกก็ได้ครับ เอฟซีมากลับก็กลับพร้อมนะครับเด้อแต่ว่าตรงๆนั้นคือเก้าแปด
ครับผม เก้าแปดแปด ครับผม
ครับตรงๆปูให้คือเก้าแปดครับองค์เพิ่นให้คือเก้าแปด
ครับ
ครับ
สามตัวแล้วครับบาทนี้
สามตัวนี้ พอว่าท่านเอาเพิ่นเดียวบ่าวแอมจังน้อยยังโทรมาหาพ่อเดี๋ยวพ่อสิ ถามมันก่อนพ่อสินั่งถามมันก่อน
ครับครับครับเอาเดี๋ยวผมโทรกลับอันโทรหาอีกจักหน่อยแล้วครับคุณพ่อ
ครับผมครับครับครับ
ครับครับคุณพ่ออุ้ยขอบคุณครับสวัสดีครับผม
ครับครับสาธุครับครับ
ครับ ครับผม ครับผมท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงนี่ถ้าพ่อกาฬสินธุ์ทำพิธีขอกับภูมิเจ้าที่เจ้าทาง มาแต่ทั้งสวงสวรรค์สันฟ้าพุ่นล่ะครับเนาะตอนนี้คุณพ่อเพิ่นอยู่หลังเขาเพิ่นว่าครับท่านผู้ชมเนาะ มาหาภูมิเจ้าที่หม่องเคยให้เลขแม่นๆเพิ่นว่าครับ เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงนี่สิโทรหาพ่อกาฬสินธุ์ของเฮาอีกครั้งหนึ่งครับรอสักครู่ครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวแอมมาทงนำเด้อครับเนาะเลขสองตัวได้มาแล้วครับ เก้าแปดหรือว่าแปดเก้าครับท่านผู้ชม แต่พ่อกาฬสินธุ์เพิ่นมาย้ำอีกครับเพิ่นสิขอสามตัวครับท่านผู้ชมเนาะ รอสักครู่ครับ ครับผมคุณพ่อกาฬสินธุ์สวัสดีครับ ฮัลโหล
ครับฮัลโหลครับ
ครับผมอันเฮ็ดแล้วหรือเปล่าครับคุณพ่อ
แล้วแล้วเมื่อกี้นี่ครับ
โอ้ยพอดีเลยครับพอดีเลยครับ
ถามเมื่อกี้นี่ก็ดีเลยครับแล้วแล้ว
ครับ สื่อสารกับเพิ่นบ่ครับคุณพ่อ
ครับครับครับ
อืม
ที่ศาลของหลวงปู่ครับ
สื่อสารกับองค์ปู่
ครับหลวงปู่ใหญ่หลวงปู่เทพครับหลวงปู่เทพครับ
องค์ปู่เทพเนาะครับเนาะ
ครับครับ
ครับเพิ่นว่าจั่งใดล่ะครับคุณพ่อ
เลขสามตัวเพิ่นหาว่าจังซี่ได้แอมเด้อ
ครับ
เลขสามตัวงวดนี้งวดที่หนึ่งนี่
ครับ
ห้าศูนย์ห้าเจ็ดศูนย์
ห้าเจ็ดศูนย์
เจ็ดศูนย์ครับเจ็ดเดียวตัวเดียวครับผม
ครับผม ครับ
เลขล่าง
ครับ
พ่อก็ถาม หลวงเพิ่นแล้วเพิ่นก็ว่าตัวเก่า
เก้าแปดบ่ขึ้นหรือแปดเก้าครับ
ครับเก้าแปดตัวเก่าเด้อ
เก้าแปด
เก้าแปดเก้าแปดครับเข้าเป็นหลักสิบ
ครับผมคุณพ่อ
ครับ
อุสาธุสาธุครับ
ครับผม
เพิ่นว่าจั่งใดอีกอยู่บ่ครับบาดนี้
แค่นี้แหละครับเพิ่นว่าแค่นี้ผมก็ผมก็บอกไปตามที่เพิ่นเว้านะครับเด้อ
โอ้ครับครับครับคุณพ่อกาฬสินธุ์ครับขอบคุณหลายๆครับ
ครับครับ เพิ่นว่าคำนี้ครับผม
ครับที่ให้แนวทาง เอฟ ซี เนาะครับเนาะ
ครับผม อ่าจังไหนจังหนึ่งก็จังพิจารณาให้ทรงปัจจัยมาให้พอทำบุญนำเพิ่น
ครับผมได้ครับผมได้
ครับทั้งวัดเพิ่นก็สิทำพิธีใหญ่อยู่
ครับ
ครับทั้งวัดครับผม
ว่าแต่มีโชคมีลาภมันบ่ยากดอกคุณพ่อว่าแต่ถูก
อยู่นี่ล่ะ ครับครับครับ
เนาะครับ เอฟ ซี เนาะ
ก็อย่าง เอฟ ซี ได้บุญได้กุศลนำพ่อดอกมันก็จะสิทำบุญใหญ่อยู่ในวัดเพิ่นนี่ล่ะ
ครับครับผม
ครับผม
ครับขอบคุณครับคุณพ่อกาฬสินธุ์ครับ
ครับผมครับครับครับสุขๆเด้อสุขๆมันหมานสุขๆมันหมานครับผม
ครับกราบลาครับสวัสดีครับสวัสดีครับครับผมครับครับ ครับผมเนาะครับท่านผู้ชม ก็ได้มาแล้วครับเลขเทพครับ ทำพิธีขอเอาโค้งสุดท้ายครับเลขสามตัวเนาะครับท่านผู้ชมเนาะกับเลขล่างสองตัวเดี๋ยวเบาแอมเราทงนี่สิจดไว้แคปหน้าจอครับ ว่าแต่มีโชคมีลาภนี่บ่ยากเนาะครับ เอฟ ซี เนาะสามตัวตรงๆห้าเจ็ดศูนย์หรือว่าเก้าแปดนี่ ก็สิร่วมทำบุญกับพ่อกาฬสินธุ์สร้างวัดสร้างวานำกันครับ เดี๋ยวเบาแอมมาทงนี่สิจดตัวเลขของพ่อกาฬสินธุ์ของเฮา ใส่ในสมุดไว้แคปหน้าจอครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของพ่อกาฬสินธุ์เนาะครับท่านผู้ชมเนาะเลขบนสามตัวครับห้าเจ็ดศูนย์ ห้าเจ็ดศูนย์ครับ เลขล่างครับเลขล่างครับ เก้าแปดเก้าแปดเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่หนึ่งมิถุนายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ ขอให้มีโชคใหญ่ครับพ่อกาฬสินธุ์ครับหรือว่าพ่อขั้นเทพเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมบ่ทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนครับแต่อยันเพิ่งไปใส่ครับ เอฟ ซี บ่าวแอมบ่ทงนี่สิพาไปเบิ่งของดีครับ มีของดีมาฝาก เอฟ ซี เนาะครับเนาะไปรับชมเบิ่งของดีกันครับ บ่าวแอมเราทรงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก เอฟ ซี ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะ ไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้
อืม
เรื่องการงานหาเรื่องอบตนายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอาเอาเอาใช้เลยใช้เลยใช้เลย
อ่า
เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐานหนึ่งสองสามหนึ่งสองสามรูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัวลูบหัวสาม
ลูก ลูก
ลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้งรวมทั้งหมดเป็นเก้าครั้ง
ครับผม ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูด พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในทองไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก เอฟ ซี เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก เอฟ ซี ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ เอฟ ซี นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก เอฟ ซี บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราตรงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง ร่ำรวยสามสิบล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราตรงกับสิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมุ่นต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งเพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ แบบ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ
ครับ